ประโยคภาษาอังกฤษทั่วไปที่ใช้ได้บ่อย ดูซิว่านักเรียนรู้กี่ประโยค ขอคิดดูก่อนนะ Let me think. Let me think. ลองพูดยัง Let me think. ฉันเหนื่อยนิดหน่อยอ่ะ I'm a bit tired. I'm a bit tired. Tired แปลว่าเหนื่อยนะคะ A bit ก็นิดหน่อย ก็เหนื่อยนิดหน่อยอ่ะ I'm a bit tired. ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ พูดว่าไงไม่ต้องรีบ Take your time. Take your time. สมมติว่าเพื่อนทำอะไรติดอะไรอยู่อย่างเงี้ย เราก็บอกว่า take your time เออ ไม่ต้องรีบ เราได้ ฟังดูดีนะ Sounds great. Sounds great. เวลา great ยิ้มอย่างนี้นะคะ ใช้บ่อยนะคะ ถ้าเกิดเราเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาเสนอมาค่ะ Sounds great. ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่อ่ะ I don't feel like it. I don't feel like it. ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกชอบนะคะ แปลว่าไม่ค่อยอยากทำอ่ะ เออ I don't feel like it. เพื่อนชวนไปทำแล้วแบบ ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากไปเท่าไหร่อ่ะ ไม่อยากทำอ่ะ I don't feel like it. I don't feel like it. อ้าว เป็นไงบ้างอ่ะ จริงๆมีหลายประโยคนะคะ เอานี้ไปก่อน How's it going? How's it going? อันเนี้ยเวลาคนฟังแรกๆที่ไม่รู้สำนวนจะคิดว่าอะไรไปไหน <laughs> ไปยังไงไม่ใช่นะ How's it going แปลว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็น What's up แต่ What's up ก็จะเป็นคนที่สนิทมากๆหน่อยนะคะระดับเพื่อน ครูหรืออาจารย์ก็อาจจะไม่เหมาะใช้ What's up นะคะโอ้ฉันจะไปช้อปปิ้ง I'm going shopping. I'm going shopping. นึกทันไหม ประโยคนี้ก็ใช้กันบ่อยนะคะ I'm going shopping. ไปกินกาแฟกัน Let's grab some coffee. Let's grab grab คือไปคว้ามา <laughs> some coffee ก็คือแบบ เออ ไปหากาแฟกินกันง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ชวนไปกินกาแฟนั่นแหละ Let's grab some coffee. มีประโยคไหนเคยใช้กันบ้างไหมคะ หรือประโยคไหนใหม่ พิมพ์บอกครูหนุนไว้คอมเมนต์หน่อยสิ รถติดอ่ะ เนี่ยฉันติดอยู่เนี่ย รถติด เจอบ่อยนะถ้ากรุงเทพ <laughs> I'm stuck in traffic. I'm stuck in traffic. อย่าลืมจดไว้ใช้นะคะ เฮ้ย มันเริ่มจะมืดแล้วนะ It's getting late. It's getting late. Getting ตรงนี้มันจะประมาณว่าเริ่มที่จะค่อยๆจะนะคะแล้วก็ late มันคือสายๆมืดๆนะคะ It's getting late. เฮ้ย มันเริ่มมืดแล้วนะ ไปกลับบ้านกัน ฉันกำลังไป อันนี้ใช้บ่อย I'm on my way. I'm on my way หรือบางทีสั้นๆเหลือแค่ on my way ก็ได้นะคะ On my way ถ้าดูอีกรอบเนี่ย พูดพร้อมครูหนุนไปเลยนะคะ รอบแรกเนี่ยเรียนไปก่อนใช่ไหม เปิดดูซ้ำแล้วก็พูดตามได้เลยค่ะ ประโยคนี้ครูหนุนเชื่อว่าทุกคนได้ ฉันคิดถึงเธอ พิมพ์ในคอมเมนต์หน่อยสิคะ คิดถึงครูหนุนไหม ไม่ได้มาทำคลิปนาน เดี๋ยวมาไลฟ์แล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูหนุนไว้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ and share ถ้าสนใจคอร์สก็สามารถทักมาสอบถามก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครูเองจ้า bye.